สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TutorGG และในคลิปนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องจำนวนจริงกัน เพื่อให้เราพร้อมสำหรับการสอบ โดยเรื่องจำนวนจริงเป็นเรื่องที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะ พี่ก็เลยจะขอแบ่งเนื้อหาเป็นสามส่วน ในตอนแรกก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานกับสมบัติการเท่ากัน แล้วก็สมบัติของโอเปอเรชัน ตอนที่สองจะเป็นเรื่องสมการล้วนๆ และตอนที่สามจะเป็นเรื่องช่วงอสมการแล้วก็ค่าสัมบูรณ์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย เรามารู้จักกันก่อนว่าจำนวนจริงคืออะไร โดยสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือจำนวนเชิงซ้อน คือจำนวนทุกอย่างนั่นแหละจะเป็นจำนวนเชิงซ้อน จำนวนจำนวนเชิงซ้อนแบ่งได้เป็นจำนวนจริงกับจำนวนจินตภาพ จำนวนจริงเราย่อว่าตัว R ก็จำง่ายๆนะ R ก็ย่อมาจาก real ที่แปลว่าจริงนะ ส่วนจำนวนจินตภาพเนี่ยให้เราสังเกตว่ามันจะมี i อยู่ด้วย อย่างเช่น สาม ไอ ซึ่ง i เนี่ยมันก็คือ root ลบหนึ่งนั่นเอง ก็ตอนนี้ยังถ้ายังไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะมีบทที่เรียนเรื่องจำนวนจินตภาพโดยเฉพาะเลย กลับมาที่จำนวนจริงของเรา จำนวนจริงสามารถแบ่งได้เป็นตรรกยะ เราย่อว่าตัว Q กับอตรรกยะ เราจะเขียนว่า Q prime ตรรกยะอธิบายง่ายๆคือเขียนเป็นเศษส่วนได้นั่นก็คือเศษส่วนทั้งหลายนั่นแหละ รวมถึงทศนิยม แต่ต้องเป็นทศนิยมที่เป็นทศนิยมซ้ำหรือทศนิยมที่รู้จบเท่านั้นนะ ไม่ใช่ทุกตัวทศนิยมทุกตัวจะเป็นตรรกยะ อ่านี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ทีนี้เรามาดูอตรรกยะ อตรรกยะเช่นอะไรบ้าง พวกที่เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ อย่างเช่น square root ที่ถอด root ได้ไม่ลงเนอะ อย่างเช่น root สาม root ห้า root เจ็ด หรือทศนิยมที่ไม่มีรูปแบบแน่นอน อ่า ซึ่งเราเรียกว่าทศนิยมไม่ซ้ำนั่นเอง หรือทศนิยมไม่รู้จบ แล้วก็อตรรกยะก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ต่างๆ อย่างเช่นพายเนอะ ที่เราเรียนกันมาว่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ บลาบลาบลา ที่แบบเหมือนทศนิยมไม่รู้จบนั่นแหละ นี้ตรรกยะเราก็แบ่งได้อีกเป็นเศษส่วนกับจำนวนเต็ม เศษส่วนก็อย่างเช่น สองส่วนสาม จำนวนเต็มก็จะแบ่งออกได้เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกเราจะมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าจำนวนนับ แล้วก็จะย่อว่าตัว n ก็อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่สิ้นสุด จำนวนเต็มศูนย์มีตัวเดียวก็คือศูนย์ จำนวนเต็มลบก็ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ว่าไป โอเค ประมาณนี้ แยกให้ได้ก่อนว่าจำนวนจริงแบ่งเป็นตรรกยะกับอตรรกยะ และตรรกยะแบ่งได้เป็นเศษส่วนกับจำนวนเต็มนะ มาต่อกันที่สมบัติการเท่ากัน อันนี้เราจะมาดูสมบัติของจำนวนจริงและว่ามีสมบัติอะไรบ้าง พี่สมมุติให้ A B C เป็นสมาชิกของจำนวนจริง อ่า คือหมายเป็นสมาชิกอยู่ในบทเรื่องเซต ใครจำไม่ได้กลับไปดูคลิปเรื่องเซตได้ A B C ให้เรานึกถึงเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยก็ได้นะ สมบัติข้อแรกสมบัติการสะท้อน ก็คือ A เท่ากับ A เออ ก็ดูไม่แปลกอะไรใช่ไหมเลขเดียวกันก็ต้องเท่ากันนะ สมบัติสมมาตร ถ้าเกิด A เท่ากับ B แล้ว เราจะได้ว่า B เท่ากับ A ด้วย คือสลับซ้ายขวาของเท่ากับได้ สมบัติถ่ายทอด A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C สิ่งที่เราจะได้คือ A เท่ากับ C โอเคไหมเหมือนเป็นการถ่ายทอดเครื่องหมายเท่ากับ สมบัติที่สี่เราน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละ เหมือนเรื่องสมการเลย เราเริ่มจาก A เท่ากับ B ก่อน เสร็จแล้วเราสามารถบวกทั้งสองข้าง บวกหรือลบก็ได้นะของสมการได้ ก็จะยังคงเป็นจริงอยู่ อ่า อันนี้เราบวก C ได้ไปทั้งสองข้าง คูณด้วยจำนวนที่เท่ากันก็ทำได้เหมือนกัน เรามี A เท่ากับ B เราคูณทั้งสองฝั่งได้ เป็น เอ ซี เท่ากับ บี ซี ก็คือการแก้สมการที่เราเรียนมานี่แหละ มาต่อกันที่สมบัติของ operation อันนี้จะเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่แล้วนะ เรา เอ บี ซี เป็นสมาชิกของจำนวนจริงเช่นเคย อ่ะ ทีนี้มันจะมี operation คำนี้อาจจะไม่คุ้นเคย สมมติพี่แทนด้วยเครื่องหมายรูปดาวแล้วกัน คือในโจทย์ operation เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะบอกว่าตัวหน้ากับตัวหลังของ operation เอามาทำอะไรกัน อย่างเช่นบวกเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน operation นะ ก็คือเอาหน้าหน้าเครื่องหมายบวกกับหลังเครื่องหมายบวกมาบวกกันนั่นเอง คูณก็เป็น operation เหมือนกัน อ่ะทีนี้ในแถว operation พี่จะพูดรวมๆถึง operation ต่างๆ ว่ามีสมบัติอะไรบ้าง อ่ะเรามารู้จักสมบัติแรกกัน สมบัติปิด ความหมายของสมบัติปิดคือสมมติเรามี A เราทำ operation กับ B แล้วถ้าเกิดผลลัพธ์ยังเป็นสมาชิกของ จำนวนจริงอยู่นะ แปลว่าเป็นสมบัติปิด ก็คือเอามาทำอะไรกันก็ยังเป็นจำนวนจริงเหมือนเดิม สมบัติสลับที่ตรงตัวเลย ก็คือเราสลับเครื่องหมายหน้าหลังได้ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เอกลักษณ์ ขอย่อว่าตัว i ความหมายของเอกลักษณ์คือถ้าเราเอาจำนวนหนึ่งมาทำ operation กับเอกลักษณ์เนี่ย สุดท้ายได้ผลลัพธ์เป็นตัวเดิม อ่า เท่านี้เลยนะ เอกลักษณ์ทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นตัวเดิม inverse อันนี้พี่ย่อเป็น a ยกกำลังลบหนึ่งแล้วกัน ความหมายของ inverse inverse คือถ้าเอา a มา operation กับตัว inverse ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเอกลักษณ์ อ่า โอเคไหม อ่า เดี๋ยวทบทวนนิดนึงตรงนี้มันค่อนข้างสับสน เอกลักษณ์คือถ้าเราเอาจำนวนอะไรก็ตามมาทำกับเอกลักษณ์ ผลลัพธ์ได้เป็นจำนวนนั้นเหมือนเดิม inverse คือเอาจำนวนอะไรก็ตามมาทำ operation กับ inverse ผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็นเอกลักษณ์ และสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ เอกลักษณ์ต้องเป็นตัวเลข และมีค่าเดียวเท่านั้น สำหรับ operation นั้นนะ มาลองดูตัวอย่างเครื่องหมายบวกดีกว่าที่เป็น operation ตัวหนึ่ง เราดูซิบวกมีสมบัติปิดไหม a บวก b อย่างเช่นสองบวกสาม ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ไหม ใช่นะ สมบัติสลับที่ a บวก b เท่ากับ b บวก a ไหม ใช่สลับที่ได้ เอกลักษณ์ล่ะ a บวกด้วยอะไรที่จะให้ผลลัพธ์เป็นตัวเดิม คำตอบก็คือ ศูนย์ นั่นเอง inverse ล่ะ a บวกกับ inverse ผลลัพธ์จะต้องเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือเมื่อกี้ก็คือศูนย์นะ a บวกด้วยอะไรได้ศูนย์ ก็คือ a บวกด้วยลบ a นั่นเอง อันนี้คือ inverse อ่า โอเคไหม ต่อมาคูณ a คูณ b สองคูณสามยังเป็นจำนวนจริงอยู่ไหม เป็นนะ สลับที่ได้ไหมการคูณ ได้ เอกลักษณ์ล่ะ a คูณด้วยอะไร ได้ผลลัพธ์เป็น a เหมือนเดิม คำตอบก็คือ a คูณหนึ่งนะ เลขอะไรคูณหนึ่งก็ได้ตัวมันเอง inverse a คูณด้วยอะไร ถึงจะได้เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือหนึ่ง คำตอบก็คือ หนึ่งส่วน a นั่นเอง อ่า ประมาณนี้ อ่าทีนี้เราลองสังเกต เอกลักษณ์การบวกคืออะไร คือศูนย์ เอกลักษณ์การคูณคือหนึ่งนะ จะเห็นว่ามันเป็นจำนวนจริง เป็น เป็นตัวเลข และมีค่าเดียว อันนี้มันถึงเป็นเอกลักษณ์ ส่วน inverse เนี่ย เราสังเกตว่ามันจะขึ้นอยู่กับตัว a ขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขที่มาทำ operation คือตัวอะไร อย่างเช่น inverse ของสามสำหรับการบวก inverse ก็จะเป็นลบสามนะ inverse เนี่ยค่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เอกลักษณ์ค่าห้ามเปลี่ยน โอเค จบ เวลาโจทย์ถาม โจทย์ก็จะถามว่า operation นี้มีคุณสมบัติใดบ้างใน สี่ ข้อนี้ ปิดสลับที่เอกลักษณ์ inverse ที่เราต้องทำก็คือเราก็เช็คทีละข้อตามนี้ โอเค และนี่ก็คือ ตอนที่หนึ่งของการสรุปจำนวนจริง แล้วก็มาดูกันต่อในคลิปต่อไป การสรุปจำนวนจริงในเรื่องของสมการ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ติดตามช่อง TutorGG ด้วย สวัสดีครับ